ศึกเพชรสุภาพันธ์ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับโดยโปรโมเตอร์เสี่ยบู้เมืองเพชรจัดอังคารที่ 8 มีนาคม 2559 มวยคู่ค้ำของรายการครับรักสุรินทร์เคซ่ายิมเจอกับจอมโหดชอเกียรติวีนา พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ครับ เสี่ยหนึ่งเคซ่ายิมครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของรักสุรินทร์ ตลาดหลักทรัพย์ 11-8 ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีพงพันธ์รัตนสุนทร รักสุรินทร์นี่ขยับต่อ 2-1 เลยนะครับปล่อยตัวยกที่ 3 ครับ รูปร่างสูงยาวดีเหลือเกินนะครับ เจอแข้งขวาของรักสุรินทร์ครับ แข้งซ้ายครับโต้ จอมโหดตีเข่าซ้ายครับ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับชื่อนี้ครับ ต้องโหดจริงครับ กรรมการแยกออกมาแม่จะว่าไปแล้วก็รูปร่างใกล้เคียงนะครับปาดหัวตัวเท่าครับ อุ้ยแข้งซ้ายครับ จอมโหดพยายามเปิดเกมครับ รักสุรินทร์มุมแดงนี่ได้เปรียบอยู่ 2-1 นะครับปล่อยตัวยกที่ 3 มาครับ เข่าแรกเข่า ตีเข่าขวาครับรักสุรินทร์ซ้ายไปเจอซ้ายของจอมโหด เดิน แข้งซ้ายครับ กำปั้นซ้ายแหม่โดนถักขาดในตีเข่าซ้ายครับ แทงซ้ายโต้ครับรักสุรินทร์ครับ รักสุรินทร์นี่เคซ่ายิมนะครับส่วนหนุ่มสุรินทร์นี่ชอเกตวีนา เพื่อนร่วมค่ายของเจ้าจอมโหดชอเกตวีนาครับ ตีเข่าขวาครับ เก็บยอดค่าดูค่าชมได้ 277,750 บาทชาวต่างชาติ55 คนครับ ก็จัดมวยชุดเล็กๆนะครับทางด้านของเสี่ยบู้เมืองเพชร ตีเข่าซ้ายครับ จอมโหดรักสุรินทร์ตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายครับเสียบขวาโต้ครับจอมโหด รักสุรินทร์ไปขวาจอมโหดมาขวาครับ หมดยกที่ 3 ครับ ก็ยังดูคู่ขี้ใกล้เคียงนะครับมวยคู่นี้ ยกที่ 4 ครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่พลิกเลยนะครับ จอมโหดนี่เป็นฝ่ายเดินอัดเดินแทงครับระวางแข้งซ้ายนำมาก่อน เปลี่ยนเสิร์ฟมาต่อ 5-4 แล้วครับ ช้าไม่ได้แล้วครับทางด้านของรักสุรินทร์ครับเป็นฝ่ายเดินบ้างเจอแข้งซ้ายของจอมโหดขวางแทงเข่าขวาครับเจอเข่าขวาของจอมโหดครับ ดึงมาตีไม่ได้อีก ชนเข้าไปครับวางแข้งขวา ล็อก รัดหนีบหมัดซ้ายไว้ครับหนีบแขนไว้ ตีไม่เจ็บทั้งคู่ครับ เอาละครับเหลี่ยมนี้เสียบขวามาก่อน เด้งตีขวาโต้ครับ เด้งซ้ายคืนครับทางด้านของรักสุรินทร์ครับจอมโหดไปซ้าย ไม่ยอมให้ตัวเองนี่เสียเปรียบเลยนะครับ ตีเข่าซ้ายมาตีเข่าขวาครับ แทงซ้ายเจอซ้ายของรักสุรินทร์จอมโหดครับขออภัยแม่ รัดตีเข่าขวาครับ รักสุรินทร์ตีขวาขณะที่จอมโหดแทงเข่าขวา กรรมการแยกแล้วครับกรรมการแยกแล้วต้องหยุดนะครับนักมวยครับ แข้งขวาครับล็อกรัดตีเข่าซ้ายคือกรรมการแยกแล้วต้องหยุดนี่มันเป็นหน้าที่ของนักมวยนะครับ ถ้าเกิดไม่หยุด ทำได้ก็จริงนะครับแต่ว่า กรรมการไม่ให้คะแนนแน่นอน หนำซ้ำนี่มี ลบคะแนนในใจด้วยครับ เพราะไม่เชื่อฟังกรรมการครับ ตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาครับรักสุรินทร์ครับ เร่งขึ้นมาครับรักสุรินทร์ครับจอมโหดว่าโต้ เจอขวาของรักสุรินทร์ครับกระทุ้งเข่าขวาไปครับ รักสุรินทร์ ดึงมาตีไม่ได้ครับเจอขวางไว้แล้ว แข้งซ้ายคืนด้วยขวาแม่เสียหลักล้มครับ ยังเดินช้าไปหน่อยครับรักสุรินทร์เจอดัก แทงซ้ายเจอขวาครับขวาโต้ครับรักสุรินทร์ครับ กรรมการแยกครับ แข้งขวาครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้าย ขวางไว้ด้วยขวา ซ้ายมาคืนด้วยซ้าย ไม่สบโอกาสได้ตีถนัดเลยนะครับ แข้งซ้ายครับ จอมโหด รักสุรินทร์แม่ พาเข้ามาติดเชือกแล้วก็ตีครับตีเข่าซ้าย ซ้ายอัดเข้าไปครับ เหมือนยกเข่าขึ้นมาแปะครับ <laughs> ยังขาดความแข็งแรงทั้งคู่ครับโอ้โหแต่เข่านี้ครับจอมโหดแทงได้ดีครับ แทงดีแล้วมีคาไว้ด้วยครับให้รักสุรินทร์เนี่ยโต้ลำบาก หมด4ครับหมด4ครับ ก็ถือว่าเข้มข้นนะครับเข้มข้น ในอีกระดับหนึ่งครับ ยกสุดท้ายครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่จอมโหดยังต่ออยู่ครับ 5-2 ครับ แม่แกเป็นรองเพียง2ยกที่เหลือนี่ขยันครับ ตีเข่าซ้ายครับจอมโหดครับอาศัยลูกขยันครับรักสุรินทร์ตีขวาจอมโหดไปขวา นี่แหละครับการมองอนาคตของเซียนมวยบางทีก็มีผิดพลาด หมดยก2นี่รักสุรินทร์ต่อถึง 2-1 นะครับ ไปไปมามาสถานการณ์ตอนนี้นี่จอมโหดนี่ขยับต่อ 5-2 เลยทีเดียว เนี่ยครับตีเข่าซ้าย ขวาตีไม่ได้ก็ขวางไว้ เดินครับ แข้งซ้ายครับ ขยับแล้วแทงเข่าขวาครับ จอมโหดจับล็อกแล้วก็ตีซ้ายรักสุรินทร์เด้งตีขวาครับจอมโหดไปซ้าย โต้ขึ้นด้วยขวาโต้ขึ้นด้วยขวาครับ อ้าว เอาตีได้ตีไปครับ ตีได้ตีไป ตีได้ตีไป อ้าวเสียบขวาราคา แกมีลูกเน้นเน้นเนื้อครับลูกชัดเจนครับ แข้งซ้ายครับจอมโหดตีซ้ายอัดเข้ามาครับ รักสุรินทร์ ไม่ถนัดนักนะครับ แทงไม่ได้ จอมโหดไม่เดินแล้วครับรักสุรินทร์เดินบ้าง ถีบขวาครับพยายามถีบให้สูงที่สุดแม่กระจนเข่าขวาลอยเข่าลอยเข้าไปนะครับก็ไม่โดนครับ ตีขวา ยังไม่ชัดเจนครับกรรมการแยก หมดยกสุดท้ายครับ โอ้เช็คเรตติ้งเลยครับทางด้านของจอมโหดชอเกียรติวีนา รักสุรินทร์ก็ดูแม่มองแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแหละครับ เดินจงกรมดีกว่า กรรมการรวบรวมคะแนนครับไม่มีปัญหาด้วยประการทั้งปวงครับ4948นะครับจากบุญพาปรากฏผลวิสุทธิ์ยิ่งอุปการและก็ภัยรัตน์ดิษฐาพรครับ รักสุรินทร์ชอเคซ่ายิมนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนจอมโหดชอเกียรติวีนา รองคู่เอกของรายการศึกเพชรสุภพันธ์ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับโดยเสี่ยบู้เมืองเพชรจัด หนุ่มสุรินทร์ชอเกียรติวีนาเจอกับวันพิชิตศรีกระนวลยิมครับพิกัดน้ำหนัก110 ปอนด์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการสุภาพบุญรอด ตลาดหลักทรัพย์นี่หลังชั่งน้ำหนักเสร็จนี่หนุ่มสุรินทร์ต่อ 3-2 นะครับเดินทางมาถึงยกที่2ครับ แข้งซ้ายเจอขวาครับแม่แข้งขวาของวันพิชิตสวยครับ ไปผลัดแพ้ผลัดชนะกับทางด้านของ แบรนด์ไทยกีฬาสปอร์ตที่อ้อมน้อยอย่างสนุกมาแล้วนะครับวันพิชิตศรีกระนวลยิมครับนักชกจาก อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น หนุ่มสุรินทร์ครับ แดงครับคงไม่ต้องบอกว่ามาจากจังหวัดอะไรครับ ไม่ใช่สารคามแน่นอนครับ ถีบซ้ายครับวันพิชิต โอ้ย แม่ใจหายแวบเลยครับ ก้านคอครับ แต่สูงไปหน่อยครับ แล้วก็ยังลึกไม่พอครับ ถีบขวาไปครับ วันพิชิต วันพิชิตนะครับไม่ใช่นำพิชิต ตัดขาครับไม่เป็นไรครับสบายสบายครับวันพิชิต พยายามเจาะยางนะครับ หนุ่มสุรินทร์แดงครับวันพิชิตน้ำเงินครับอ้าวแข้งซ้ายไปครับวันพิชิต ถ้าเกิดชื่อนี้นี่โอ้ย้อนกลับไป25 ปีที่แล้วนี่ก็ต้องวันพิชิตแก่นนรสิงห์ครับ นั่นคือสุดยอดจอมฝีมืออีกคนหนึ่ง แข้งซ้าย หลุดครับ ถีบซ้ายครับยก2ก็ถือว่าออกอาวุธกันเร็วใช้ได้ครับมวยคู่นี้ ขยับแม่จะถีบไม่ถีบได้แข้งซ้ายเกี่ยวแล้วก็ ว่าเกี่ยวได้เล่นดันล้มเลยครับ ซ้ายครับ พยายามโยกครับ แข้งขวาครับวันพิชิตเจอกับปั้นขวาครับเนี่ยเกี่ยวแล้วตามด้วยกับปั้นครับยกทิ้งคืน จ้องกันนานครับจ้องกันนาน กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีสุภาพบุญรอดนะครับยศพันตรีนะครับ ค่อนข้างจะเลือกออกกันอยู่ครับตอนนี้ จะถีบขวา พยายามเจาะยางครับ หมดยกที่2ครับ แม่คนนี้หลงเหลงจริงๆนะครับยอดนี้ 270,000 ต้องบอกว่ามีการบ้านให้ทำกันเยอะแหละครับโปรโมเตอร์แล้วก็สนามครับ แต่ก็จัดมวยเล็กด้วยครับ แฟนมวยยังไม่ค่อยรู้จักมักจีกันเป็นเท่าไหร่ครับ มาสนามมวยทีก็ค่าใช้จ่ายเยอะ ยกที่3ปล่อยตัวมาครับหนุ่มสุรินทร์ครับ ต่อ 2-1 ครับ ก็คือทางด้านของน้ำเงินนะครับมองว่าอนาคตน่าจะดีดีครับทางด้านของหนุ่มสุรินทร์ ทางด้านของมุมแดงดิครับขออภัย หนุ่มสุรินทร์นี่มุมแดงครับ แข้งซ้าย วันพิชิตแข้งขวาครับ นี่ขวาเต็มเต็มแข้งครับ หนุ่มสุรินทร์ซ้ายหลุดครับเจอขวาของวันพิชิตจับได้ จับได้จับได้หมุนหาเหลี่ยมตีครับ ลูกนี้นี่ ทำได้ดีครับบรรดาท่านรองนี่คลางอื้ออึงจริงๆ ขยับแถบเสียบซ้าย เอา ล้มมาอยู่ข้างล่างครับ หนุ่มสุรินทร์ วันพิชิตเองก็มาสู้แล้วครับวันนี้ครับเกี่ยวแล้วพยายามจะต่อย แทงซ้ายครับโอ้ โหลูกอย่างนี้เราเห็นบ่อยๆนะครับจังหวะไม่ได้เกรงทองครับนักมวยครับ โอ้เป็นต่ออยู่ 2-1 ครับต่อตีตายเลยครับแล้วก็แทงจึกดอกนี้เข้าไปครับ โอ้โหดูครับยกขาขวาแล้วก็เสียบซ้ายครับ จบเร็วเหลือเกินนะครับ ในยกที่3เท่านั้นเองนะครับ โอ้โหพลิกล็อกแล้วครับแบบนี้ครับพลิกจริงๆครับ โอ้ใครๆก็มองว่าทางด้านของหนุ่มสุรินทร์นี่นอกในชัยยาครับ แต่ไปไปมาๆก็อย่างที่เห็นครับ คนที่มายืนแอคให้ช่างภาพมวยสยามถ่ายตรงนี้ก็คือทางด้านของวันพิชิตศรีกระนวลยิมครับ จากขอนแก่น